ปภ.ภาคมาเสริมตลอดเพื่อเป็นการ
เรื่องจะต้องหารือในวันนี้นอกเหนือจากที่ตุ้ย
มันแคบแล้วมันคดเคี้ยว มันมีกรณีรถใหญ่ที่มัน
มีข้อมูลก็ต้องมีการตรวจสอบ ในเรื่องของพรบทางหลวง รถยนต์ขนส่ง เท่านั้นนะครับกฎหมาย ภายใต้ระเบียบของหน่วยงานนั้นแล้วถูกต้อง โดยไม่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมก็ต้องมีความมั่นใจในการกล้าหาญในการใช้กฎหมายนั้นในการปฏิบัตินะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7แล้วก็ทำให้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ โปร่งใส นะครับสามารถที่จะขจัดปัญหาต่างๆได้อย่างเป็นรูปแบบหรือเป็นต้นแบบได้ด้วย เราจะรู้เห็นกันแค่นี้ไม่ได้นะครับ ต้องมีการรายงานถึงท่านนายกรัฐมนตรี ให้ทราบ ในทุกมิติ ของเรื่องที่รับคำสั่งมา
ข้อตกลงที่ผมได้เบื้องต้นได้
ทางสุรกรได้อธิบายยางนำผ่านก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยเพิ่มเติม
มันเป็นข้อตกลงอื่นๆที่มีภาพรวมใหญ่ที่กว้างกว่านั้น
นะครับส่วนประเด็นแรกนะครับเรื่องยางพาราเมื่อกี้ได้กล่าวในสองหลักๆ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและผู้ตรวจเรื่องยางครับก่อนจะผ่านไปมีอะไรไหมครับผมจะได้สรุปเรื่องยางเชิญท่านรองผู้การครับ เกี่ยวกับหน้าที่ตำรวจ แต่เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ไป รับข้อห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีมา ก็ต้องมีการดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาด เพราะเราไม่อยากให้ตำรวจ มีภาพทางลบไปมากกว่านี้นะครับดังนั้นผมขอกำชับตรงนี้ในภาพรวมๆเลยว่า ในเรื่องการปราบปรามสินค้าการเกษตร หรือยางพาราที่ผิดกฎหมายลักลอบนำเข้า ท่านต้องปะฉาดะ ตามมอตโต้ของท่านผู้บัญชาการภาค 7
ราชการแทนปภ.จังหวัดกาญจนบุรีครับ ในนามศูนย์วิชาการเหตุการณ์จังหวัดกาญจนบุรีป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กปี 2567 นะครับ
ดี คือผมได้ถูกมอบหมายจากท่านผบ.ตร.ครับ แล้วก็ ท่าน นายกรัฐมนตรีก็แถลงข่าวด้วยหนึ่งในประเด็นของกทมก็คือฝุ่น PM 2.5 ก็อาจจะขออนุญาตฝากท่านรองผู้ว่าในการกำหนดมาตรการต่างๆให้เกิดความชัดเจนเป็นรูปธรรมนอกจากการดับไฟป่า นะครับในเรื่องของ ไอเสียรถยนต์ นำรถเก่ามาใช้นะครับก็ฝากไว้
83 รายนะครับ ปัจจุบันนี้เราเป็นอันดับที่ 13 ของประเทศในการลงทะเบียนนะครับ ต่อไปเป็น
สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผบ.ตร.ผม รับผิดชอบโดยตรงรับไม่ได้ เมื่อรับไม่ได้ ท่านต้อง ปราบปรามพวกนี้อย่างเด็ดขาดแก๊งหมวกดำ อย่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์ จากการขูด รีดนาทาเล้นเอาเลือดจากลูกหนี้ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนแล้วมาแบ่งปันให้กับพวกท่านเด็ดขาดในมุก การพนันต่างๆในพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดภัยคุกคามต่อหน้าที่การงานของท่านได้แต่ผมกับท่านผู้จัดการภาค 7เนี่ยบังเอิญรับ ข้อสั่งการมา จึงอยากจะมาถ่ายทอดแล้วก็หารือกัน นะฮะเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนร่วมกัน ของคนในจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่โปร่งใสและใสสะอาดจริงๆนะครับก็เป็นความหวังดีที่เดินทางมาแล้วก็บังเอิญได้ทราบว่ามีการประชุมก็เลยขอร่วมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องรีบเดินทางไปที่ สามแยกทองผาภูมิเพื่อไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้บริหารที่นั่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าครับ แล้วก็พี่ตุ้ยครับ